พลโทสัมพันธ์ชนะวันผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกได้ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์บ้านน้ำรีพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านซึ่งเป็นโครงการที่ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อปี 2556 เพื่อเป็นสถานีทดลองวิจัยและส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาและผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยโดยยึดกรอบแนวทางการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโดยมีการส่งเสริมการพัฒนาปลูกหม่อนผลสดกาแฟและการทำนาขั้นบันไดปัจจุบันราษฎรในพื้นที่โครงการมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนปีละ 35,000 บาทจากนั้นคณะได้เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยลาวบ้านห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติโดยได้มอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนให้แก่ราษฎรบ้านเมืองเงินของลาวซึ่งเป็นหมู่บ้านคู่ขนานของบ้านห้วยโกนพร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ที่ให้บริการตรวจรักษาความเจ็บป่วยของราษฎรอีกด้วย